สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับพี่น้องได้เห็นแล้วก็ดีใจได้เห็นแล้วก็อนุโมทนาบุญนำเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับแม่น้อยครับคลิปนี้บ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปร่วมอนุโมทนาบุญครับพี่น้องการทำบุญนี่เฮ็ดได้หลายแบบได้พี่น้องครับบ่ว่าสิทำบุญทำทานเนาะถวายทานหรือว่าการสิร่วมบริจาคนะครับสมทบนะครับครับขวัญกำลังใจหลายๆมูลนิธิที่เพิ่นเฮ็ดมาแต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับก็เลือกที่สิเฮ็ดกิจกรรมนี้ครับก็คือการเฮ็ดเสื้อพี่น้องนี่ในคลิปนี้ครับบ่าวดุลสิพาพี่พาน้องไปร่วมอนุโมทนาบุญโดยมีหลวงลุงครับอยู่วัดบ้านหนองคูเป็น สะพานบุญให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับได้เฮ็ดเสื้อ500ตัวพี่น้องเฮ็ดเสื้อ500ตัวให้กับพี่ๆทหารแนวหน้าครับอีหลาน้อยก็บอกว่าในฐานะผู้อยู่แนวหลังครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้าครับสัญลักษณ์เป็นหยังว่าซั่นเป็นหลังเสื้อเพิ่นครับสกรีนคำว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มีรูปหัวใจครับส่งกำลังใจส่งหัวใจให้พี่ทหารทาง ชายแดนนะครับมื้อนี้นะครับเมื่อวานนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยครับได้เดินทางไปวัดหนองคูครับหลังจากที่เสือมาถึงมาหอดนะครับก็เอาเสือไปส่งไว้ฝากไปกับหลวงลุงซึ่งเป็นสะพานบุญครับเป็นผู้ที่ประสานงานและก็ส่งต่อให้กับพี่ทหารหารที่อยู่ชายแดนพี่น้องครับถือว่าเฮ็ดหยังใดก็เฮ็ดเนาะนะครับก่อนหน้านั้นครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ร่วมกับพ่อโจเนาะภาพยนตร์ค่ายอ้อครับ ได้เดินทางไปศูนย์พักพิงในช่วงที่มีเกิดการรบกันนะครับศูนย์พักพิงศูนย์ผู้อพยพร้อยเอ็ดแน่ศรีสะเกษนะครับเพราะว่าไป เอาถุงยังชีพครับที่เพิ่นเฮ็ดมาเองแล้วก็ไปเฮ็ดอาหารนะครับไปตั้งเต็นท์เฮ็ดอาหารอีหลาน้อยลงมือทอดไข่เองเลยตอนนั้นเฮาก็เห็นบรรยากาศนะครับตาฮักตาแพงพอลูกคู่บุญพากันเฮ็ดพากันทำเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่พ่อโจพาไปหยังอีหลาน้อยก็ไปเฮ็ดนำเลยนะครับและก็มาเทื่อนี้ครับเป็นสื่อกลางโดยหลวงลุงครับได้วัดบ้านหนองคูครับได้รวบรวมเอาเครื่องดื่มข้าวสารอาหารแห้งนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นเสื้อนะครับตรีมของสีของเสื้อก็เป็นสีของทหารนั่นแหละครับด้านหน้าเนาะแต่ว่าทั้งหลังครับขั้นเดินไปก็สิเห็นเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มีรูปหัวใจสีชมพูครับเพิ่นก็สิถามกันที่เนาะนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นไผไว้เด้เนาะสิมีบ่ครับพี่น้องพี่ๆทหารหารที่เพิ่นมาจากโซนภาคกลางวัยรุ่นเนาะโซนกรุงเทพกทมจังซี่นะครับเพิ่นขึ้นมาอยู่ประจำการอยู่ชายแดนจังซี่เพิ่นก็สิเห็นเพิ่นก็สิสงสัยเพิ่นก็สิพากัน search หาเด้เนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับส่งกำลังใจส่งพลังใจให้พี่ๆทหารทางชายแดนแนวหน้านะครับมอบเสื้อ500ตัวพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะนะครับมีโอกาสได้เฮ็ดภารกิจจิตอาสาอีหลาก็เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาครับบ่มี ว่าสิปล่อยโอกาสนั้นให้พลาดไปครับมีโอกาสผู้ใดชวนทำบุญนะครับหรือว่าผู้ใดชวนเฮ็ดหยังที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติอีหลาน้อยก็เฮ็ดครับในฐานะศิลปินคนหนึ่งครับมีโอกาสแต่เด้นะครับมีโอกาสนะครับตามกำลังเพิ่นเนาะ500ตัวนี้ครับมาจากไสมาจากร้าน IT เสื้อบ่เสื้อไอร้านเสื้อ IT ครับของพนนนะครับของพนนอยู่ทางชัยภูมิครับพี่น้องโอ้ผ้าดีได้ครับผ้าดีนะครับผู้ใดอยากได้เสื้อก็ติดต่อไปทางพนนเด้อพี่น้องเด้ออีหลาน้อยก็โฆษณาให้พอมาเสื้อมาจากบ้านพนนนั่นล่ะว่าซั่นแต่เอามา500ตัวครับฝากไปให้พี่ๆทหารอยากเห็นเด้เนาะครับเนาะพี่น้องอยากเห็นยังว่าติอยากเห็นพ่อเสือไปฮอดแล้วนะครับพี่ทหารเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเฮ็ดคลิปนะครับส่งมาให้อีหลาน้อยจังซี่แหมนะครับคือสิเป็นบรรยากาศที่ฮิวใจหรือว่าชื่นใจเนาะนะครับชื่นใจสำหรับ FC อีหลาน้อยนะครับได้เห็นเพิ่นได้ใส่อีหลีได้ใส่งานจริงครับสำหรับเสื้อเพิ่นก็เฮ็ดเป็น free size บ่เฮ็ดเป็นไซส์ X ไซส์ XL ไซส์ L ไปครับตัวน้อยเพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดดอกเนาะเพราะว่าพี่ทหารเพิ่นก็มีแต่หุ่นลำๆหุ่นนะครับก็ให้เอาไปฝากนะครับในการอยู่แนวหน้าขวัญกำลังใจครับช่วงนี้นะครับซอยกันอีหยังได้ก็ซอยครับพี่น้องเพราะว่าผู้เพิ่นอยู่แนวหน้านะครับเพิ่นก็ป้องกันเรียกว่าเป็นรั้วของชาติพี่น้องครับเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นนะครับเหตุการณ์บ่ฮู้ว่าสิเกิดตอนใดก็เพิ่นก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับตลอดวันตลอดคืนเปลี่ยนกะกันบางคนก็บ่ได้นอนพุ่นละบ่าวดุลคิดว่าเนาะเปลี่ยนกันนอนเอาครับพี่น้องทหารหลายๆคนก็เปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรกันเฮาบ่ฮู้ว่าทางคู่อริศัตรูนะครับสิเข้ามายามใดแม่นบ่นะครับเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนกะเปลี่ยนนอนนี่คือกำลังใจครับได้เสื้อผ้าหน้าแพรได้อาหารกินการกินนะครับไปฝากนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับเป็นการแสดงออกทางการแสดงขวัญกำลังใจให้กับพี่ทหารนะอีกแนวทางหนึ่งครับพ่อแม่แม่กะนะครับถือว่าได้ร่วมทำบุญร่วมให้กำลังใจนำเด้ครับคือว่าจังสั่นเบานะครับกะมาไล่พ่อแม่แม่นะครับหรือว่าผู้ใดโอนเข้าไปให้อีหลาน้อยรายได้ที่เกิดจากการไปโชว์การไปแสดงทิปหน้าฮ้านหน้าเวทีนั่นแหละครับอีหลาน้อยก็เอามาเฮ็ดลักษณะนี้ครับนอกจากเอาไปใช้ในการสร้างอาคารบ้านเรือนแล้วนะครับก็เอามาแบ่งทำบุญนำนะครับเป็นการผู้ที่ให้มาก่อนหน้านั้นก็ได้ทำบุญต่อยอดจากกับอีหลาน้อยพร้อมเนาะเรียกว่าบุญสัมพันธ์พี่น้องครับนี่ละคือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องชื่นชมแม่หน่อยครับกับพ่อเอกที่เพราะว่าลูกสาวสิอยากเฮ็ดอีหยังนะครับพ่อกับแม่นี่สนับสนุนเต็มที่ครับนี่คือตัวอย่างที่ดีเลยครับพี่น้องว่าลูกนะครับสิเฮ็ดหยังถ้าเป็นสิ่งที่ดีคิดดีทำดีครับเพิ่นสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับแม่หน่อยนี่ถือว่าเป็นนะครับแม่ที่ดีแล้วก็เป็นแม่ตัวอย่างอีหลีครับพี่น้องเนาะนะครับอีหลาน้อยอยากเฮ็ดเสื้อครับให้กับพี่ๆทหารแม่หน่อยก็สนับสนุนเลยครับ500ตัวครับมอบให้กับหลวงลุงครับเอาไป ให้กับส่วนกลางเนาะก็สิมีทาง หน่วยงานราชการที่เพิ่นติดต่อประสานงานครับในการส่งต่อให้กับพี่ทหารหาญอยู่ทางชายแดน นะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับถึงแม้ว่านะครับ พี่น้องนะครับหลายๆคนนะครับก็สิร่วมบริจาคไปนำแน่แล้วก็ส่งอาหารนะครับเท่าที่บ่าวอดุลเห็นก็มีน้ำเห็นมีข้าวมีอาหารหวานข้าวว่าหลายอยู่ด้วยครับในคลิปเนาะเฮาก็สิมีเสื้ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ฝากไปกับการบริจาคในเทื่อนี้ครับก็ถือว่าพี่ทหารครับเป็นกำลังใจให้อีกนะครับทางหนึ่งเนาะนะครับแนวหลังครับเป็นอยู่แนวหน้าแนวหน้าคือเป็นรั้วของชาติครับถือว่าได้เฮ็ดให้กำลังใจนะครับอีหลาน้อยมีโอกาสได้เฮ็ดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับพ่อแม่ก็เห็นแล้วก็ชื่นชมและก็ยิ้มตามมีความสุขตามกับสิ่งที่ลูกสาวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดหยังก็ดีเบิดนั่นล่ะนะครับเฮาก็ซอยตุ่มซอยหุ่มเอาลูกสาวพี่น้องอย่าปล่อยมือลูกสาวครับอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าละอย่าว่าง FC พลังเงียบเวลาพอการใช้นะครับไลฟ์สดขึ้นเฮาก็เข้าไปสนับสนุนทางช่องทางนั่นแหละครับหรือว่าสิตรงทางไม่หน่อยเลยก็ได้ครับมาไล่อีหลาหน่อยอย่าขาดอย่าเกินเนาะพี่น้องเนาะซอยกันสนับสนุนลูกสาวไปครับส่วนลูกสาวเองก็พัฒนาฝีมือเจ้าของไปเรื่อยๆครับดูแลเจ้าของเนาะสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญคืออีหลาน้อยนะครับฝึกร้องฝึกรำอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่สิเอานะครับเรื่องความสามารถในการโชว์การแสดงมาฝากพี่ต่อน้องนี่แหละครับบ่าวอดุลเอามาฝากครับข่าวตาหักตาหักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฟังแล้วก็ยิ้มตามมีความสุขครับทำบุญกับอีหลาเนาะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุนำครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ